และแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับตลอด 3 เกมที่ผ่านมาในศึกยูโรปาลีกครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับเฟเนบาเช่เท่านั้นนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของเอริกเทนฮากบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับและเมื่อวานนี้นะครับทางเอริกเทนฮากในการจัดตัวนะครับก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ช็อกโลกเลยนะครับส่งนูแซมาตราอุยนะครับไปเล่นในตำแหน่งของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับเล่นร่วมกับมาคัสแรดฟอร์ดครับการ์นาโชแล้วก็ทางฝั่งของโจชัวเซิร์กซีนะครับก็เป็น 4 ประสานในเกมรุกนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเมื่อวานนี้นะครับก็ใช้เป็นอูกาเต้จับคู่กับคริสเตียนอิริกเซนนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับเปิดฉากมานะครับทางแมนยูไนเต็ดก็ได้ประตูออกนำก่อนนะครับจากคริสเตียนอิริกเซนนะครับในนาทีที่ 15 แต่หลังจากนั้นนะครับรูปเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับเป็นทางทีมเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่นะครับที่บุกเข้าใส่แมนยูไนเต็ดนะครับแล้วจากนั้นนะครับแมนยูก็มาโดนตามตีเสมอในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับจากลูกโขกของทางยูโซฟเอนเนซิรีนะครับแล้วก็จบเกมนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป1-1ครับนั่นเลยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากครับลงเล่นในเกมยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ครับลงเล่นมาแล้ว3เกมนะครับพวกเขายังไม่ชนะคู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเสมอไป3เกมครับซึ่งใน3เกมที่ผ่านมานะครับทั้งการเจอเทเวนเต้เจอปอร์โต้แล้วก็เจอเฟเนบาเช่ในเกมนัดล่าสุดครับแมนยูยิงประตูออกนำคู่แข่งก่อนทุกนัดนะครับแต่จบลงด้วยผลเสมอทุกนัดเลยครับ โดยหลังจากจบเกมนี้นะครับเอริกเทนฮากครับก็ถือว่าออกมาแสดงความเห็นนะครับหลังจบเกมโดยเจ้าตัวพอใจนะกับการคว้าได้1แต้มจากเฟเนบาเช่ในเกมนัดนี้ครับโดยเอริกเทนฮากครับก็บอกว่าเราแสดงให้เห็นนะครับว่าเราคือทีมที่คู่แข่งยากที่จะเอาชนะเราสามารถใช้ความมั่นใจเพื่อต่อยอดในการเจอกับเวสต์แฮมได้มันเป็นเกมที่ดีของ2ทีมที่ดีซึ่งต่างต้องการเป็นผู้ชนะเรานำก่อน 1-0 แล้วก็มีโอกาสที่ดีหลายครั้งแต่เราไม่สามารถยิงเพิ่ม คู่แข่งสร้างปัญหาให้กับเราหลายครั้งเช่นกันจากนั้นเราก็เสียประตูจากลูกครอสเข้าเขตโทษมันเป็นจังหวะที่เราไม่ควรปล่อยให้มันเกิดขึ้น เฟเนบาเช่คือทีมที่ดีพวกเขามีผู้เล่นมีผู้จัดการทีมและแฟนบอลที่ดีเราต้องการชนะทุกนัดและสมควรชนะในเกมนี้แต่มันไม่ใช่1แต้มที่แย่เลยเรารู้อยู่แล้วว่าบรรยากาศของที่นี่คือเรื่องยากแค่ไหนดังนั้นเรายอมรับ1แต้มเราได้2แต้มจากเกมเย็นที่ยาก2นัดเราต้องการชนะ2เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหากต้องการไปต่อในบอลยุโรป และนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับที่เจ้าตัวก็บอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดเพราะว่าเกมนี้บุกไปเยือนเฟเนบาเช่มันก็ถือเป็นเกมที่ยากแล้วเฟเนบาเช่ก็เป็นทีมที่ดีด้วยนะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดต้องการเข้ารอบต่อไปนะครับก็เพียงแค่ชนะในบ้านที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีก2นัดก็จะได้ไปต่อแล้วนะครับ สำหรับสถานการณ์ในยูโรปาลีกณเวลานี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เสมอ3เกมรวดครับตอนนี้แมนยูอยู่อันดับที่21ของตารางครับมี3แต้มซึ่งถ้าเกิดจบในอันดับตรงนี้แมนยูก็ยังได้ไปต่อนะครับในรอบของการเพลย์ออฟ สำหรับในศึกยูโรปาลีกครับฤดูกาลนี้มีแข่งกันทั้งหมด 36 ทีมนะครับทีมอันดับที่ 1-8 จะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ และทีมอันดับที่ 9 ถึงอันดับที่ 24 ก็จะต้องไปเพลย์ออฟกันต่อไปนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ครับแมนยูก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกอยู่แหละครับส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือจะไปเจอกับเวสต์แฮมนะครับแมนยูจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปเลยครับว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ